ในชีวิตของเรา เรามักจะเจอผู้คนหลากหลาย ทั้งคนที่รักเรา คนที่ไม่เข้าใจเรา และบางคนอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่หากมองให้ลึกลงไป ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนมีบางอย่างให้เราได้เรียนรู้ ไม่มีใครเข้ามาโดยบังเอิญ แม้คนที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด ก็อาจเป็นผู้ที่มอบบทเรียนอันล้ำค่าให้เรามากที่สุดเช่นกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ แหล่งรวมแสงแห่งปัญญา ที่จะพาใจของท่านกลับมาสงบ และเข้าใจความจริงของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกคลิปคือการภาวนา ทุกเสียงคือการปลุกใจให้ตื่นรู้ เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเมตตา และมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ในทางธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า คนทั้งหลายเป็นกระจกเงาให้กันและกัน เมื่อเราโกรธ เมื่อเราเกลียด สิ่งที่เราเห็นในคนอื่น บางครั้งสะท้อนสิ่งที่เรายังไม่ยอมรับในตัวเอง การเกลียดใครจึงไม่ต่างจากการจองจำใจตัวเองไว้ในห้องแห่งความมืด ยิ่งเกลียด ใจก็ยิ่งมืด ยิ่งมองไม่เห็นความจริง แต่เมื่อเราหยุด หายใจ และมองด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเห็นว่า เขาไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อให้เราเข้าใจ ตัวเราเอง บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักให้อภัย บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่าความอดทนมีค่ามากแค่ไหน และบางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ดังนั้น แทนที่จะเสียเวลาเกลียด ให้เราเปลี่ยนพลังนั้นเป็นปัญญา ให้ความโกรธกลายเป็นครู ให้ความเจ็บกลายเป็นบทเรียน ให้ความไม่เข้าใจกลายเป็นความเข้าใจ และให้ใจเราได้เบาขึ้นในทุกครั้งที่ให้อภัย เพราะในความเป็นจริง ไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับใจเราเอง ที่ยังไม่รู้จักวาง ทุกครั้งที่เรายึด ทุกครั้งที่เราโกรธ เรากำลังสร้างภาระให้ใจ แต่เมื่อเราให้อภัย ใจจะเป็นอิสระ และเมื่อใจอิสระ ความสุขก็เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องแสวงหา ลองเงียบลงสักครู่ หลับตา หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า เราอยากอยู่กับความโกรธนี้ไปอีกนานแค่ไหน เมื่อใจเริ่มอ่อนโยน เมตตาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อเมตตาเกิด โลกทั้งใบจะดูอ่อนโยนขึ้นในพริบตา เพราะสุดท้าย คนที่ได้ประโยชน์จากการให้อภัย ไม่ใช่คนที่เรายกโทษให้ แต่คือ ตัวเราเอง ที่ได้คืนความสงบ ได้คืนอิสระให้หัวใจ และได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แม้แต่ความทุกข์ ก็มีหน้าที่สอนเราให้เข้าใจความสุข เมื่อเราตั้งใจภาวนา ใจเริ่มนิ่ง เสียงภายในจะค่อยๆเบาลง ความคิดที่เคยฟุ้งซ่าน ความโกรธที่เคยเร่าร้อน จะเริ่มคลายตัวเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายในแสงแดด ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจเราทุกขณะ อยู่ตรงการรู้ตัวของเรานี่เอง อยู่ในวินาทีที่เราเลือก ไม่โกรธตอบ อยู่ในลมหายใจที่เราเลือก ให้อภัยแทนการเกลียด และอยู่ในรอยยิ้มที่เรามอบให้แม้กับคนที่เคยทำร้ายเรา เพราะการให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเองได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ชนะพันคนในสงครามไม่ยิ่งใหญ่เท่าผู้ชนะใจตน เมื่อเราหยุดเกลียด หยุดแค้น เราก็หยุดสร้างกรรมใหม่ และเมื่อไม่สร้างกรรมใหม่ ใจเราก็ไม่ต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ซ้ำไปซ้ำมา การให้อภัยคือการชำระใจ เหมือนเราล้างขยะออกจากหัวใจที่สะสมมานาน ทุกครั้งที่เราเก็บความโกรธไว้ ใจเราก็หนักขึ้น เหมือนสะพายหินไว้บนหลัง ยิ่งเดินไปนานเท่าไหร่ ยิ่งเหนื่อย แต่เมื่อเรายอมวาง หินก็หล่นลง ใจก็เบา เดินต่อไปได้อย่างอิสระ และนั่นแหละคือ บุญใหญ่ที่สุด บุญจากใจที่วาง ในทุกความสัมพันธ์ จะมีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งผู้ให้และผู้ทำร้าย มีทั้งความเข้าใจและความเข้าใจผิด แต่นั่นแหละคือชีวิต ไม่มีใครจะดีไปทั้งหมด ไม่มีใครจะผิดไปทุกอย่าง ทุกคนกำลังเรียนรู้ และเราก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะอ่อนโยนขึ้น ความโกรธจะค่อยๆละลายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจ ด้วยเมตตา และด้วยการเห็นความจริงว่า ทุกคนต่างก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกัน บางครั้งคนที่ทำร้ายเรา ก็เพราะเขาเองกำลังทุกข์ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับความเจ็บในใจของเขา เลยโยนมันออกมาทำร้ายคนอื่น ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้ ใจเราจะไม่โกรธ แต่จะสงสาร จะเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ ใจก็เย็นลง เหมือนน้ำใสที่สะท้อนแสงธรรมได้อย่างชัดเจน ธรรมะคือกระจกสะท้อนใจ เมื่อใจเราสงบ โลกก็สงบ เมื่อใจเรามีเมตตา โลกทั้งใบก็สว่างขึ้นในทันที เพราะจริงๆแล้วโลกภายนอกมันไม่เคยดีหรือร้าย แต่ใจเรานี่แหละที่ไปแต่งเติมให้มันทุกข์หรือสุข ถ้าใจวางได้ โลกก็วางได้ ถ้าใจเบา โลกก็เบา คืนนี้ก่อนนอน ลองหลับตาเงียบๆ นึกถึงคนที่เคยทำให้เราทุกข์ แล้วพูดในใจว่า ฉันให้อภัยเธอ และขออโหสิกรรมให้กัน ขอให้เราทั้งคู่หลุดพ้นจากความโกรธและความแค้นทั้งปวง พูดด้วยใจจริง แล้วหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความอุ่นในอก ความเบาในใจ นั่นแหละคือการปลดปล่อยอย่างแท้จริง เพราะในที่สุดไม่มีใครอยู่กับเรานานเท่าใจเราเอง ถ้าใจยังขุ่น ยังเจ็บ เรายังต้องอยู่กับมันทุกวัน แต่ถ้าใจเราสะอาด ใส เมตตา เราก็ได้อยู่กับความสงบทุกวัน ทุกลมหายใจ และนั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะใครเสียอีก ให้จำไว้นะ อย่าเสียเวลาเกลียดใคร เพราะในขณะที่เรากำลังเกลียด เวลากำลังผ่านไป ชีวิตกำลังสั้นลง และความสุขกำลังหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว จงใช้พลังชีวิตที่เหลือ เพื่อรัก เพื่อให้อภัย เพื่อเติบโต และเพื่อเข้าใจชีวิตให้มากขึ้นในทุกวัน เมื่อใจเราสงบ โลกก็จะสงบไปด้วย เมื่อใจเราให้อภัย ความสุขก็จะกลับมาหาเราเองโดยไม่ต้องวิ่งตาม เมื่อเรายอมวางความโกรธ ใจจะเริ่มเปิดรับ แสงธรรม เข้ามา เหมือนหน้าต่างที่เคยปิดแน่นเพราะฝุ่นแห่งความแค้น เมื่อเปิดออก แสงแดดแห่งสติและปัญญาก็จะส่องเข้ามาอย่างอ่อนโยน ความมืดในใจที่เคยหม่นเศร้าก็เริ่มจางลง และเราจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตนี้แท้จริงแล้ว ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด มันแค่ต้องการ ใจที่เข้าใจ ไม่ใช่ ใจที่เอาชนะ คนที่ยังโกรธ ยังแค้น ยังไม่ให้อภัย คือคนที่ยังผูกตัวเองไว้กับอดีต เหมือนผูกเชือกไว้กับเสาแล้วพยายามเดินต่อ จะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้ เพราะเรายังไม่ตัดใจ ยังไม่ยอมปล่อย แต่เมื่อเรายอมปล่อย เชือกขาด เราก็เป็นอิสระในทันที ไม่ต้องรอให้ใครมาขอโทษ ไม่ต้องรอให้ใครกลับมาทำดีกับเรา เพราะการให้อภัยนั้น ไม่ได้ทำเพื่อเขา แต่ทำเพื่อเรา เพื่อให้เราได้กลับมาหายใจอย่างเบาใจอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตที่เกลียดย่อมเผาตนเองก่อนจะถึงผู้อื่น หมายความว่าความโกรธไม่ได้ทำร้ายใครก่อนเลยนอกจากตัวเราเอง ทุกครั้งที่เราคิดร้าย ทุกครั้งที่เราโกรธ หัวใจเรากำลังไม่ช้าๆโดยไม่รู้ตัว ยิ่งเก็บไว้นานเท่าไหร่ ยิ่งเผาตัวเองมากเท่านั้น และในที่สุดเราก็กลายเป็นเชลยของความคิดของตัวเอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรายอมวาง ใจเราจะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนเราจุ่มก้อนเหล็กร้อนลงในน้ำเย็น เสียง ฉีด ที่เกิดขึ้นคือเสียงของอัตตาที่ค่อยๆละลาย จนเหลือเพียงความนิ่ง ความเข้าใจ และความเมตตา นั่นแหละคือ ปัญญาแท้ ปัญญาที่มาจากการเห็นความจริงของใจตัวเอง ไม่ใช่จากหนังสือหรือคำพูดของใคร เมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เราไม่เห็นคนที่ทำร้ายเราเป็นศัตรู แต่เห็นเขาเป็นครูที่มาสอนให้เรารู้จักให้อภัย เราไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองเป็นบาป แต่เห็นมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต เราไม่เห็นความทุกข์เป็นโทษ แต่เห็นมันเป็นของขวัญที่เตือนให้เราหันกลับมารู้ใจตัวเอง ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนถูกส่งมาเพื่อสอนบางอย่างเสมอ บางคนสอนให้เรารู้จักรัก บางคนสอนให้เรารู้จักปล่อย บางคนสอนให้เรารู้ว่าอย่าคาดหวัง และบางคนก็สอนให้เราให้อภัยแม้โดยไม่ต้องพูดคำขอโทษ เมื่อมองชีวิตด้วยใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นความงามของความทุกข์ เพราะทุกความเจ็บที่ผ่านมาคือครู ทุกน้ำตาคือเครื่องชำระหัวใจ และทุกการให้อภัยคือการปลุกธรรมในใจให้เบ่งบาน เหมือนดอกบัวที่งอกขึ้นจากโคลน ยิ่งลึกยิ่งงาม ยิ่งสงบยิ่งสูงส่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้ามิได้อยู่บนยอดเขา แต่มันอยู่ในหัวใจของคนที่ยอมปล่อย อยู่ในใจที่พร้อมให้อภัย อยู่ในใจที่เลือกรักมากกว่าเกลียด และอยู่ในใจที่รู้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์ เพราะเมื่อเรายอมรับได้ว่าทุกคนต่างกำลังเรียนรู้เหมือนกัน ความโกรธก็จะค่อยๆหมดแรง ความแค้นก็จะจางหาย เหลือไว้เพียงความสงบที่ตั้งมั่นอยู่ภายใน สุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่เคยอยู่ในคำขอโทษของใคร แต่มันอยู่ในการให้อภัยของใจเราเอง ถ้าผู้ฟังยังอยู่ตรงนี้ ขอให้รู้ว่า คุณกำลังเดินบนเส้นทางแห่งปัญญา เส้นทางของผู้ที่เริ่ม เห็นใจตัวเอง และเห็นความจริงของโลก ขอให้คุณจำไว้ว่า อย่าเสียเวลาเกลียดใคร เพราะทุกคนคือครูของเรา จงใช้ทุกการกระทบเป็นบทเรียนแห่งธรรม ใช้ทุกความเจ็บเป็นทางสู่ความเข้าใจ และใช้ทุกลมหายใจเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างเงียบๆแต่ลึกซึ้ง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ยิ่งเข้าใจชีวิต จะยิ่งสงบ ยิ่งอ่อนโยน และยิ่งมีเมตตา เมื่อเราหยุดเกลียด ใจเราก็เริ่มเห็น เมื่อเราหยุดโทษ ใจเราก็เริ่มเข้าใจ และเมื่อเราเริ่มเข้าใจ ใจเราก็เริ่มรักอย่างแท้จริง เพราะในความจริงอันละเอียดของชีวิตนั้น ไม่มีใครทำร้ายเราได้เลย นอกจากความคิดของเราเองที่เลือกจะเก็บสิ่งนั้นไว้ ใครจะพูดร้ายอย่างไร ก็เป็นเพียงเสียงสะท้อนของเขา แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ คือการที่เรานำเสียงนั้นมาสร้างความจริงในใจเราเอง แล้วเชื่อมันซ้ำไปซ้ำมาจนกลายเป็นแผลที่ไม่หาย พระพุทธองค์ตรัสว่า โกรธผู้อื่นก็เหมือนถือถ่านไฟร้อนจะขว้างผู้อื่น แต่สุดท้ายคนที่ถูกไฟไหม้ก่อนก็คือตัวเราเอง คำนี้ลึกมาก เพราะมันเตือนให้เราเห็นว่า ความโกรธคือไฟ ไฟนั้นอาจดูเหมือนเล็กน้อยในตอนแรก แต่ถ้าเราไม่ดับมันด้วยสติ มันจะเผาความสงบของใจไปทีละนิด จนเหลือแต่ความร้อนรุ่ม ความคิดซ้ำซาก ความอยากแก้แค้น และในที่สุดเราก็กลายเป็นคนที่หลงในไฟของตัวเอง แต่เมื่อเราฝึกเห็นด้วยปัญญา เราจะรู้ว่า ไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างมีเหตุมีกรรม บางคนทำร้ายเรา เพราะเขาเองก็เคยถูกทำร้ายมาก่อน บางคนพูดจาไม่ดี เพราะใจเขาเต็มไปด้วยความเจ็บ ถ้าเราเห็นเช่นนี้ได้ ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น และเมตตาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้อง พยายาม เมตตาไม่ใช่แค่การให้อภัยคนอื่น แต่คือการเข้าใจว่าเขาก็ทุกข์เหมือนเรา และเมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนต่างก็ทุกข์ เราจะไม่อยากเพิ่มความทุกข์ให้ใครอีก แม้แต่คนที่เคยทำร้ายเรา เราก็จะอยากให้เขาพ้นทุกข์มากกว่าการเห็นเขาล้มเหลว นี่แหละคือหัวใจของธรรมะที่แท้ คือการเห็นด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยความตัดสิน คือการรักด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยความคาดหวัง คือการอยู่กับชีวิตโดยไม่ต้องการเอาชนะใคร เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ มีเพียงผู้ที่ตื่นรู้กับผู้ที่ยังหลับไหล ผู้ที่ตื่นรู้ย่อมไม่ต่อสู้กับเงา แต่ผู้ที่ยังหลับไหลมักใช้ชีวิตอยู่กับเงาของอดีต ดังนั้นทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธ ให้เราถามใจตัวเองว่า เรากำลังถือถ่านไฟร้อนอยู่หรือเปล่า เรากำลังปิดประตูหัวใจตัวเองด้วยความแค้นหรือไม่ ถ้าใช่ ให้เราวางมันลง เบาๆ อย่างเข้าใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แค่รู้ว่าการวางคือการเริ่มต้นของการเยียวยา เมื่อเราเริ่มวาง ใจก็จะเริ่มเบา เมื่อใจเริ่มเบา สติก็จะเริ่มชัด เมื่อสติเริ่มชัด ปัญญาก็จะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความทุกข์ทั้งปวงก็จะเริ่มคลายไปเอง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ควรค่าแก่การแบกไว้จนใจหนัก ไม่มีคำพูดใดสำคัญกว่าความสงบของใจเรา ไม่มีอดีตใดคุ้มค่ากับการเสียปัจจุบันที่งดงามนี้ไป ขอเพียงเราเข้าใจว่าทุกคนล้วนเป็นครู ครูที่มาสอนให้เรารู้จักปล่อย ครูที่มาสอนให้เรารู้จักยอม ครูที่มาสอนให้เรารู้ว่า รักแท้คือการไม่ทำร้ายใจใครอีกต่อไป และเมื่อเราผ่านบทเรียนนี้ได้ เราจะเริ่มเห็นว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การชนะใคร แต่คือการชนะใจตนเอง ด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจ ด้วยการยอมวาง สุดท้ายนี้ เมื่อเราได้ผ่านทุกความโกรธ ทุกความแค้น ทุกความผิดหวัง เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่งดงามที่สุดซ่อนอยู่ภายใน ความเจ็บปวดเหล่านั้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว คนที่ทำร้ายเราไม่ได้มีอำนาจเหนือชีวิตเราเลย พวกเขาเป็นเพียงเหตุปัจจัย เป็นบททดสอบของชีวิตที่พระธรรมส่งมาเพื่อเตือนให้เราตื่นรู้ ให้เราเรียนรู้ที่จะรักอย่างเข้าใจ ให้อภัยโดยไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ และเมตตาโดยไม่ต้องคาดหวังสิ่งใดตอบแทน ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะในรูปของความดีหรือความเจ็บ ต่างล้วนเป็นครูผู้สอนที่มาทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้น บางคนมาสอนให้เรารู้จักอดทน บางคนมาสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง บางคนมาสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การไม่ทำร้ายกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาย่อมสว่างกว่าแสงดาวทั้งหลายบนฟ้า เพราะเมตตาคือแสงแห่งธรรม คือแสงที่ส่องทะลุความมืดแห่งอคติ คือแสงที่ทำให้เราเห็นความจริงของชีวิตโดยไม่ต้องกลัวเจ็บอีกต่อไป เมื่อใจเราเต็มด้วยเมตตา เราจะไม่อยากเอาชนะใคร เราจะไม่อยากโต้แย้ง ไม่อยากยืนยันว่าตัวเองถูก เพราะเรารู้แล้วว่าความสงบสำคัญกว่าความถูกต้อง การให้อภัยสำคัญกว่าการเอาคืน และความเข้าใจสำคัญกว่าการมีคำตอบที่ชนะ ในที่สุด เราอาจไม่ได้เปลี่ยนโลกนี้ให้สงบลงได้ แต่เราเปลี่ยนใจเราให้สงบได้แน่นอน และเมื่อใจเราสงบ โลกทั้งใบที่เราเห็นก็จะสงบตามไปด้วย นี่แหละคืออานุภาพของธรรมะ ที่ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ ไม่ได้อยู่ในคำสอนใดภายนอก แต่อยู่ในใจที่รู้จักวาง อยู่ในใจที่เข้าใจความจริง และอยู่ในใจที่ยังเลือกเมตตาได้แม้เคยถูกทำร้าย เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เกลียดเราก็เป็นเพียงมนุษย์ที่ยังไม่เข้าใจตัวเอง คนที่ทำร้ายเราก็เป็นเพียงผู้หลงในทุกข์ของตน เมื่อเราเห็นได้เช่นนี้ ใจเราจะอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราเติบโตพอที่จะเข้าใจ ความเกลียดไม่เคยดับความเกลียด มีแต่ความเมตตาเท่านั้นที่จะดับความเกลียดได้จริง และความเข้าใจไม่ใช่เพียงคำพูดสวยงาม แต่คือการยอมเห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุและกรรม ดังนั้น อย่าเสียเวลาเกลียดใครเลยนะ เพราะทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะทำให้เรายิ้มหรือร้องไห้ ล้วนเป็นครูที่พระพุทธองค์ส่งมา สอนใจเราให้เรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตนี้ จงขอบคุณเขาแม้ในวันที่เจ็บ จงให้อภัยเขาแม้ในวันที่ยังไม่เข้าใจ และจงรักตัวเองด้วยความเมตตาที่อ่อนโยนที่สุด เพราะเมื่อใจเราอิ่มด้วยความเมตตา เราจะไม่เหลือพื้นที่ให้ความเกลียดอยู่ในนั้นอีกเลย และนั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง คือแสงแห่งใจที่ส่องออกจากภายใน คือทางสู่ความสงบที่พระพุทธเจ้าส่งให้ไว้ ไม่ใช่เพื่อให้เรารู้เฉยๆ แต่เพื่อให้เราเป็น สมุนไพรส่องแสงแวววาว อย่าเสียเวลาเกลียดใครเลย เพราะทุกคนคือครูของเรา เพราะทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลแห่งการเกิดขึ้น และทุกเหตุผลล้วนมีคุณค่าที่จะทำให้เราตื่นรู้ได้หากเรามีใจที่พร้อมจะเข้าใจ